ไม่แอร์มันหนาว
นี่น้ำอบเลยนะเนี่ย หอมมาก
ไม่ต้องรอไปดูด้วยดูด้วย
เปิดหน้าต่างรับรองแป๊บเดียว ไปมีขวดเปิดกระจกไปเลย
เปิดกระจกนะเปิดแอร์ตลบอบอวน เปิดแอร์อบอวนเหมือนเลยล่ะค่ะ
เอาแป้งมาเร็วแป้งมาเร็ว
แต่ที่เอาน้ำแข็ง แป้งแค่ได้ พอแล้ว
เดี๋ยวที่13มาหนูก็เล่นเยอะแล้วแม่ จะปล่อยไว้เล่นในสวน
ไปล้างหน้าเถอะ พี่ซื้อมาจากวัสดุก่อสร้างมา ใช่เอาจริงพี่ซื้อมาเมื่อกี้
มาไม่ทัน
ใช่มาไม่ได้ไงเดี๋ยวไปให้
ดินสอพองดินสอพองมันคือดินสอพอง ดินสอพองไม่ใช่เหรอ
ใช่ดินสอพองอ่ะ
แต่ซื้อมาจาก
ก็ซื้อร้านวัสดุก่อสร้าง มันตีมีข้างหน้าตีมีข้างหน้า บอกออยไว้กินได้
ไปกลับบ้าน
ล้าง น้องไม่ล้าง เอาน้ำ
ต้องมานั่งโม้ใหม่อีกเนาะ
เจอกันจ้า
เจอที่ไหนล่ะจ้า
เมื่อไหร่วะ
งานแฟนซี
ตารางงานวันศุกร์ก็รู้แล้ว
อ๋อ
ตารางงานวันศุกร์ หรือเย็นนี้ตารางงานเขาออกแล้ว
มามา
ลีลาดลีลาดเลย
ไว้วันนี้หล่อนะ
ชาวใบด้วย
ไม่น่าชมเลย
ใบหอมลงปะเนี่ย
หอมลงหอมลงเล่นกีฬาไง
เหรอ
ไปอีกป้าวันนี้
เดี๋ยววันนี้ฟิต วันนี้ฟิต
วันนี้ไปปะเนี่ย
ไม่ได้ช่างเลยเจอกันนะ ครับดีครับ ครับ สอนสโนฟันเซ่ครับ
เฮ้ยขยะ เดี๋ยวจะตีให้ เดี๋ยวเธอจะตีให้ ไปเก็บถุงทิ้งให้น้องด้วยนะ
สงกรานต์ไปไหว้พระไปทำบุญ